สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นผู้เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่มาก่อน และ ขณะนี้ท่านได้กดยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าไปแล้วนะครับ ด่วนครับ ให้ท่านตรวจสอบสิทธิ์ว่า เมื่อท่านกดยืนยันรับสิทธิ์ไปแล้วนั้น ท่านได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าหรือยัง ทำตามคลิปนี้ จะรู้เลยครับ ดูในคลิปแล้วทำตามขั้นตอนที่บอกครับ โทรศัพท์ของท่านก็เชื่อมต่อเน็ตนะครับ เพื่อที่จะเข้า เว็บไซต์คนละครึ่งนะครับ วิธีเข้าเว็บไซต์นะครับ ท่านจะเข้าเองก็ได้ตามวิธีที่เราบอก หรือท่านจะไปเข้าทางลิงก์ที่เราแนบไว้ที่คอมเมนต์แรก หนึ่งลิงก์ และคอมและคำอธิบายใต้คลิปอีกหนึ่งลิงก์ไปกดเข้าตรงนั้นเลยก็ได้แล้ว ทำการ ตรวจสอบสิทธิ์ตามขั้นตอน แต่ใคร ไม่อยากไปเข้าลิงก์ก็เข้าตามวิธีที่เราบอกดังต่อไปนี้นะครับ เชื่อมต่อเน็ตนะครับ แล้วเอามือเลื่อนหน้าจอหา Google ครับ เอามือไปกด Google ตรงนี้ครับ ตามรูปเลย ตามลูกศรชี้ให้เป็นกระพริบกระพริบ กระพริบแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า คนละครึ่งลงตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่าคนละครึ่งลงตรงนี้ให้เป็นกระพริบแล้ว พิมพ์คำว่าคนละครึ่ง เมื่อเราพิมพ์คนละครึ่งแล้วก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาให้เลือกมากมาย ให้เราเอามือมากดที่คำว่าตัวหนังสือคือที่โชว์ขึ้นมานี่ ให้กดคนละครึ่งนะครับ อย่าไปกดคนละครึ่งเฟสห้านะครับ ให้กดที่ตัวหนังสือ คนละครึ่ง เอามือกดตัวตัวหนังสือที่โชว์ขึ้นมามากมาย กดคนละครึ่งครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวอักษรขึ้นมาแบบนี้ ให้เอามือมากดที่ตัวหนังสือแบบนี้ครับ คนละครึ่งที่มีสัญลักษณ์เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม ตรงนี้ แล้วเอามือมากดตัวหนังสือคนละครึ่งตามลูกศรชี้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ คนละครึ่ง ดอทคอม ซึ่งใครไม่อยากทำตาม ซึ่งใครไม่อยากทำเองเข้าสู่ขั้นตอนตามเมื่อกี้นี้นะครับ อยากลัดมาขั้นตอนนี้เลยก็ไปกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปก็จะง่าย นะครับ พอมาเข้าเว็บไซต์แล้วก็ให้กด ลงทะเบียนรับสิทธินะครับ กด ปุ่มสีเหลืองๆนี่ตัวหนังสือสีขาว ลงทะเบียนรับสิทธิกดไปหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้ว ก็จะมีแถบ สีเขียวโชว์ขึ้นมาว่า สำหรับผู้เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่เราก็เอามือกดตรงนี้ กดแถบสีเขียวตัวหนังสือสีขาวสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่กดลงไปตุ๊บทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้านี้มา ให้เราอ่าน เราอยากอ่านก็อ่านไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆครับ ทีนี้เลื่อนลงมาเรื่อยนะครับ เลื่อนลงมาจนถึงล่างสุดของ ตัวนี้เลย ตัวที่หลักเกณฑ์เงื่อนไขที่เขาให้อ่าน พอเลื่อนลงมาปุ๊บมาถึงหน้าสุดท้ายสุดท้ายเลยก็กดรับทราบครับ พอกดรับทราบก็จะขึ้นมาแบบนี้ คนละครึ่งโครงการคนละครึ่งเฟสห้า เขาก็จะให้กรอกเลขประชาชนสิบสามหลักของเราเข้าไปตรงนี้ และก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่เรา ลงทะเบียนแอปเป๋าตังตั้งแต่เราติดตั้งแอปเป๋าตังครั้งแรกเนาะจำได้ไหม หมายเลขประชาชนสิบสามหลักของเรา พิมพ์ลงตรงนี้ แล้วก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ที่เราตอนเราลงแอปเป๋าตังเราใช้เบอร์โทรศัพท์อะไรลงก็พิมพ์ลงตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ถ้าท่านได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสห้าแล้วก็จะขึ้นหน้าตามาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็กดปิดแล้วก็ออก ถ้าขึ้นหน้าตามาเป็นแบบนี้แสดงว่า เราได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสห้ารอใช้สิทธิ์วันที่หนึ่งกันยายนได้เลยแต่ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง เพื่อสอบถาม จะให้ทำอย่างไรต่อไปจึงจะได้รับสิทธิ์นะครับ หรือว่าจะต้องกดยืนยันรับสิทธิ์ใหม่ก็ว่ากันไปนะครับ เอาละครับสำหรับผู้เคยรับสิทธิ์คนละครึ่ง เฟสสี่มาแล้วและกดยืนยันรับสิทธิ์แล้วลองทำดู ท่านก็จะรู้ว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ครับ สำหรับที่ท่านท่านที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ต้องใช้สิทธิ์หนึ่งครั้ง ภายในไม่เกินวันที่สิบสี่กันยายน สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาที ถ้าไม่ใช้สิทธิ์เลยจากวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่จนถึงสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีถ้าท่านยังไม่ใช้ใช้สิทธิ์เลยเขาจะตัดสิทธิ์นะครับเขาก็จะเอาสิทธิ์ของท่านนี่ไปให้คนอื่นลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่อไปสำหรับ คนใหม่นะครับ สวัสดีครับ